สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวได้นำความรู้จากการอ่านจากการเรียนจากการฝึกฝน และจากประสบการณ์ของพราว มาถ่ายทอดในรูปแบบของพอดแคสต์ และวันนี้นะคะเป็นตอนที่หนึ่งในเรื่องของสุขภาพแบบองค์รวมที่ประกอบไปด้วยความคิดร่างกายและก็จิต ในตอนนี้พราวจะมาพูดถึงทำไมเราต้องดูแลและฝึกฝนตัวเองแบบองค์รวมด้วย ร่างกายของมนุษย์เป็นหน่วยซับซ้อนที่มีขนาดเล็กที่ได้รับการออกแบบตามภาพสะท้อนแห่งจักรวาล อันเป็นหน่วยซับซ้อนที่มีขนาดใหญ่ มนุษย์ทุกคนมีธรรมชาติอยู่สองประเภทนะคะ ได้แก่ธรรมชาติที่สูงกว่าและธรรมชาติที่ต่ำกว่า ธรรมชาติดังกล่าวทั้งสองประเภทนี้นะคะ ประกอบไปด้วยลักษณะเฉพาะ การกระทำ อารมณ์ และความคิดซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ แสดงออกในระดับความถี่ที่แตกต่างกัน มนุษย์ทุกคนมีเจตจำนงเสรี และสามารถเลือกระดับความถี่ตามความต้องการในการใช้ชีวิต ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ย การเลือกโดยปราศจากความเด็ดขาดระหว่างธรรมชาติทั้งสองนะคะ เป็นเรื่องยาก เพราะว่าการรับรู้ของมนุษย์เนี่ยมักจะเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่ต่ำกว่าในการใช้ชีวิตประจำวัน พลังที่สูงกว่าดำรงอยู่ในตัวของพวกเราแต่ละคน ดังความถี่ที่ยั่งยืนและสร้างสรรค์ อันเป็นพื้นฐานของทุกสรรพสิ่งเข้าไปสู่ทุกหน่วยเซลล์และอะตอม เนื่องด้วยสิ่งกีดขวางหลายประการจะถ่วงการดำรงอยู่ของพลังที่สูงกว่า และส่งผลให้พลังดังกล่าวอ่อนแอลง และถูกจำกัดในวงแคบ เพราะสิ่งที่มนุษย์มุ่งเน้นนั้นมีน้ำหนักมากกว่า มนุษย์เราทุกคนสามารถเข้าถึงความก้าวหน้าแบบองค์รวมทั้งด้านการเปลี่ยนแปลงผ่านทางประสบการณ์ทั้งหลายและความรู้สึกปิติในการตระหนักรู้ของชีวิต ร่างกายความคิดและจิตวิญญาณได้หล่อหลอมรวมเป็นความสมบูรณ์แบบ ที่ถือเป็นคุณสมบัติความเป็นมนุษย์แบบองค์รวมของพวกเราทุกคน และพวกเราทุกคนสามารถพบได้ในสติปัญญา หัวใจ และความมุ่งมั่น ซึ่งตามธรรมชาติแล้วสติปัญญานี้นะคะ จะค้นหาและแปรเปลี่ยนหลักสูงสุดนี้เป็นแสงสว่าง หัวใจจะแสดงความรู้สึกที่บริสุทธิ์ออกมา และมนุษย์จะสามารถแปรเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกใหม่ ให้เป็นการกระทำด้วยความมุ่งมั่น ดังนั้นนะคะการดูแลและฝึกฝนตนเองแบบองค์รวม จึงสำคัญต่อการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนค่ะ